ท่านพ่อ ข้าไม่ใช่เจ้าชายแล้ว ข้าเป็นพระ และข้าไม่ได้มาลำพัง ข้ามีเหล่าพระสงฆ์มาพร้อมกับข้าด้วย และข้าต้องขอทานเองเหมือนกับพระสงฆ์ทุกรูป
แต่วันนี้มันไม่ใช่ธรรมเนียมของศากยะ
ท่านอาจพูดถูก แต่สำหรับสงฆ์มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ การขอทานคือการฝึกจิตวิญญาณ มันสอนให้เราถ่อมตนและใจเย็น พระสงฆ์ย่อมไม่แบ่งแยกความรวยหรือจน ทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะจน หรือว่ารวย เพราะว่าทุกคนล้วนมีความสามารถที่จะเข้าถึงความจริงสูงสุด เมื่อได้รับความรู้และหนทางการไถ่บาป เราไม่ได้ลดค่าตัวเองด้วยการขอทาน แต่ว่าคนที่ให้ทาน ความสามารถของเขาและจิตวิญญาณเขาจะสูงขึ้น นี่น่ะเป็นแค่การฝึกขั้นกลางเท่านั้น ไม่เพียงแต่ข้าที่จะเชื่อเช่นนั้นได้ แต่ทุกคนก็ทำได้เช่นกัน
แต่คนก็จะคิดว่าเจ้าเป็นขอทานนะสิ
มีความแตกต่างมหาศาล คนที่เป็นขอทานพยายามหลีกหนีจากหน้าที่ของตัว
หมายความว่าเจ้าและพระสงฆ์รวบรวมความเข้มแข็ง และเปิดประตูสู่การไถ่บาปให้แก่ทุกคน
ใช่แล้วท่านพ่อ การขอทานของสงฆ์ได้ทำลายอัตตาที่เราต่างยึดมั่นถือมั่นไว้ และอีกเช่นกัน สำหรับผู้ให้ การให้ทานมันคือทางที่จะหยุดการกระทำบาป
เขาอาจเกิดในครอบครัวของกษัตริย์ แต่เขาจะต้องได้เป็นนักบวช เด็กคนนี้มีคุณสมบัติครบทุกอย่างเหมือนกับโคตมะผู้ยิ่งใหญ่
ท่านพ่อ ข้ากำลังยืนอยู่ตรงหน้าท่าน แต่ท่านกลับนึกถึงเรื่องราวในอดีต